เรื่องอันดับหนึ่งก็คือน่าจะเป็นเรื่องของความปลอดภัยในสถานศึกษา นะคะก็ต้องยอมรับว่าโรงเรียนเนี่ยก็เปรียบเสมือน บ้านหลังที่สอง
วิถีใหม่วิถีคุณภาพ และก็พื้นที่เป็นฐานนวัตกรรมขับเคลื่อนเนี่ย ก็มีความสอดคล้องและตรงกัน ก็คือว่าความไว้วางใจ ถ้ามอบให้เกิดการขับเคลื่อนอย่างแท้จริงกับหน่วยปฏิบัติ โดยเฉพาะเขตพื้นที่และโรงเรียน นโยบายเร่งด่วนนะครับหรือเรียกว่า Quick Win เนี่ยอยู่ทั้งหมด 7 เรื่องก็สอดคล้องกับสพฐเรื่องแรกเลยก็คือเรื่องของความปลอดภัยของผู้เรียน
ด้วยในวาระเร่งด่วนข้อที่1ของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ และนโยบายของสพฐ.เรื่องความปลอดภัยในสถานศึกษาเน้นย้ำให้เขตพื้นที่ได้กำชับสถานศึกษาในสังกัดสู่การปฏิบัติในเขตพื้นที่แบบทำทันที เพื่อให้นักเรียนที่เป็นลูกหลานชาวบ้านได้มาเรียนที่โรงเรียนได้เรียนอย่างมีคุณภาพได้เรียนอย่างมีความสุขและมีความปลอดภัยทั้งทางร่างกายจิตใจ
สวัสดีค่ะ ที่นี่โรงเรียนอนุบาลด่านช้าง ความปลอดภัยในสถานศึกษา ท่านผู้อำนวยการมีแนวทางในการดำเนินการอย่างไรบ้างคะ
ครับสำหรับเรื่องสถานศึกษาปลอดภัยนะครับทางโรงเรียนเราก็ได้ให้ความสำคัญเป็นอันดับแรกนะครับจะเห็นได้ว่าเรามีนโยบายและก็มาตรการนะครับในการป้องกันนักเรียนเราเพื่อไม่ให้เกิดอุบัติภัยอุบัติเหตุอะไรต่างๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการพานักเรียนไปทัศนศึกษานะครับการเข้าค่ายลูกเสือนะครับเราก็จะมีมาตรการรัดกุมนะครับในการดูแลนะครับบุตรหลานนักเรียนของเรานะครับเพื่อให้เกิดความปลอดภัยกิจกรรมหนึ่งนะครับที่ทางโรงเรียนได้ทำนะครับก็คือในเรื่องของการเรียนการสอนว่ายน้ำนะครับเพราะว่าปัจจุบันนี้นะครับจะเห็นได้ว่านะครับนักเรียนเรานะครับได้รับอันตรายนะครับจากการจมน้ำตายเสียชีวิตนะครับทางโรงเรียนก็ได้จัดให้มีการเรียนการสอนนะครับในวิชาว่ายน้ำและอีกเรื่องหนึ่งนะครับซึ่งในวันนี้ทางโรงเรียนได้จัดให้มีกิจกรรมนะครับการฝึกซ้อม นะครับการดับเพลิงนะครับการหนีไฟ
ค่ะและในวันนี้นะคะ เด็กนักเรียนของโรงเรียนของเราก็กำลังเข้ารับการอบรม เกี่ยวกับในเรื่องการป้องกันอัคคีภัยค่ะ และในวันนี้ก็ยังมีการจำลองเหตุการณ์สถานการณ์จริง และขณะนี้ค่ะเด็กนักเรียนก็กำลังเข้ารับการอบรมอยู่ค่ะ เราไปรับชมกันค่ะ
เรามาเรียนรู้ในเรื่องของการป้องกันและก็การอพยพนะครับ เตรียมความพร้อม เตรียมพร้อมให้พวกเรามีความรู้ เท่าทันกับ อัคคีภัยที่จะเกิดขึ้น เตรียมการหาภัยมี3อย่างนะครับจำได้ไหม หากเกิดเหตุเพลิงไหม้ขึ้นนะครับ ต้องตั้งสติไม่ตื่นตระหนก แล้วก็คิดวิเคราะห์นะครับ พยายามคิดว่าเหตุเพลิงไหม้เนี่ยเกิดจากอะไร
ค่ะและทั้งหมดนี้คือเหตุการณ์จำลองเหตุการณ์ไฟไหม้ที่เกิดขึ้นในห้องเรียน เมื่อเด็กๆได้ยินเสียงสัญญาณเตือนดังขึ้น จะมีคณะครูนำพานักเรียนไปยังจุดรวมพลที่ปลอดภัยค่ะ ค่ะรายงานสถานการณ์สดจากที่นี่โรงเรียนอนุบาลด่านช้าง จากภาพเหตุการณ์ด้านหลังนี้นะคะ ก็คือการจำลองเหตุการณ์สถานการณ์จริง หากมีการเกิดอัคคีภัยที่อาจจะเกิดขึ้นค่ะ โดยมีการลำเลียงนักเรียนลงมาจากบนอาคารเรียน และอพยพนักเรียนลงสู่พื้นที่ที่ปลอดภัยนั่นเองค่ะ และในขณะนี้นะคะ เจ้าหน้าที่ก็ได้สาธิตเหตุการณ์จำลองในขณะที่เกิดอัคคีภัยค่ะ และได้รับความรู้ว่าหากเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้จากน้ำมัน แนวทางในการดับไฟก็คือ ห้ามใช้น้ำเทลงไปในกระทะ แต่ให้ใช้แนวทางในการดับไฟ โดยนำผ้าคีริ้วไปดับไฟ หรือใช้ฝาปิดกระทะเท่านั้นค่ะ ที่เหตุการณ์มีแก๊สรั่วจากถังแก๊สนะคะ แนวทางในการดับเพลิงก็คือ 1. ปิดแก๊สจากหัววาล์วหรือใช้ถังดับเพลิงสีแดงที่ทุกท่านอยู่ด้านหลังดิฉันนี้เองค่ะ ก็จะสามารถดับเพลิงได้อย่างปลอดภัยค่ะ
คิดว่าไฟไหม้แล้วเราอะไรคร เอาน้ำเข้าไปดับถ้าน้ำเข้าไปดับเราก็จะไม่สามารถเข้าไปทำการดับไฟได้เวลาครับ
ครับสุดท้ายนะครับความปลอดภัยของนักเรียนนะครับเป็นหัวใจสำคัญของโรงเรียนนะครับว่าเราจะทำอย่างไรนะครับให้นักเรียนของเรา 1,500 กว่าคนนั้นมีความปลอดภัยทั้งร่างกายและก็จิตใจครับ
สถานศึกษาในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต 3 ทั้ง 125 แห่ง 1 สาขา จะต้องเป็นที่ที่ปลอดภัยที่สุด จะต้องดูแลลูกหลานชาวบ้าน โดยเน้นย้ำความปลอดภัยต้องมาก่อนครับ